วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02 722 2222
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาจจะมี ข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งในอเมริกานะครับซึ่ง อาจจะสื่อมวลชนโดยทั่วไปจะไม่สนใจมากนักแต่ว่ามีความสำคัญมากเลย ก็คือสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมอัลจาซีราของกาตาร์เนี่ย ไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าอัลจาซีราเนี่ยในสายตาของคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสื่อดาวเทียมที่
อืม
ถูกมองว่าเข้าข้างกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลกับคนอเมริกันนะ
อืมฮึ
เพราะอัลจาซีราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าก็เป็นกระบอกเสียงเป็นปากเสียงให้กับ ประเทศในโลกอาหรับ แล้วก็หลายครั้งเขาก็ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับการก่อการร้ายที่ถูกคนอเมริกันมองว่าไปเข้าข้างกลุ่มก่อการร้ายอย่างเช่นอัลไกดาหรือเปล่า
ใช่
เพราะว่าเขาได้รับโอกาสอย่างมากในการไปสัมภาษณ์พิเศษผู้นำอัลไกดาแกนนำอัลไกดา หรือว่าคนที่ถูกอเมริกามองว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับสหรัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นการเปิดตัวของอัลจาซีราในอเมริกานี่ก็ถือว่าเป็นการรุกครั้งสำคัญนะคือไป
จะเรียกว่าบุกถ้ำเสือเลยไหมเดี๋ยวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจาซีราถูกมองว่ายืนอยู่คนละข้างกับ
<laughs> ถูกทำ ครับ
CNN โดยเฉพาะ Fox News เนี่ยนะครับ ก็ด้านหนึ่งขวาตกขอบอีกด้านหนึ่งอัลจาซีราก็จะพยายามทำตัวเป็นสื่อที่ค่อนข้างจะเสรี เพราะว่า เหล่าบรรดาโปรดิวเซอร์ใหญ่ๆ หรือว่าบกหรือว่าพิธีกรของอัลจาซีราเนี่ย ถ้าคุณเทพใจสังเกตเนี่ยตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยเอามาจาก BBC ไม่น้อยนะหลายคน
เขาก็ซื้อตัวลงทุนมากนะซื้อ
ครับ
คือเป็นสถานีโทรทัศน์ที่กระเป๋านี่หนามากเลย
อืม
แล้วเขาระวังมากว่าไม่อยากให้พิธีกรผู้สื่อข่าวเนี่ย ถูกมองพอปรากฏบนจอแล้วถูกมองว่าอ๋อนี่เป็นพวกคนโลกอาหรับหรือเป็นกระบอกเสียงของประเทศอาหรับ
อืม อืม
นี่ใช่ไหม
อืม
ถึงแม้ทางปฏิบัติใช่แต่ว่าไอ้ภาพลักษณ์ที่ปรากฏเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดดูเนี่ยแทบไม่รู้เลยเพราะว่าพิธีกรนักข่าวหน้าตาเป็นฝรั่งเกือบทั้งนั้น
ใช่แล้วก็มีสำเนียงอเมริกันบ้างอังกฤษบ้างนะครับแล้วก็การรายงานข่าวอย่างกรณีวิกฤตของอียิปต์เนี่ย
ครับ
อัลจาซีราก็ดูเหมือนจะถูกกล่าวหาว่าเข้าข้าง มุสลิมบราเธอร์ฮูดพอสมควร
ครับ
ฉะนั้นตอนที่ทหารปฏิวัติโค่นล้มมอร์ซี่เมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยอัลจาซีราก็ลงละเอียดมาก เรียกว่าถ่ายทอดสดการเดินขบวนประท้วงกันเป็นนาทีต่อนาทีทีเดียวแหละ แล้วก็ยังถูก ทางฝ่ายทหารที่ก่อการปฏิวัติเนี่ยรู้สึกจะตามไล่ล่ามั้งตามจับนักข่าวไปปิดสำนักงานของอัลจาซีราในกรุงไคโรแล้วก็อีกหลายๆเมือง การเปิดตัวอัลจาซีราในอเมริกานี่ความจริงก็เป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าที่ไปปรากฏตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการท้าทายคนดูอเมริกันไม่น้อยทีเดียวครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะออกมาในช่องเคเบิลใช่ไหมคุณเทพชัย
ใช่ครับ คือเข้าไป
คนดูได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบอกว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่ามีอัลจาซีราที่จะดูได้รายงานข่าวจากแง่มุมของโลกตะวันออก
ครับ
หรือว่าโลกอาหรับบ้างแล้วเนี่ย
ครับมันเคยมีสถานีโทรทัศน์เคเบิลช่องหนึ่งชื่อ Current TV
ครับ
ถ้าจำได้เนี่ยเป็นช่องของอดีต รองประธานาธิบดีอัลกอร์
ครับ
ใช่ไหมคือเขาเป็นเจ้าของนะตอนนั้นจำได้นะครับ
ครับ
ก็อัลจาซีราก็ตัดสินใจไปซื้อเคเบิลท้องถิ่นนี้มาเป็น
อืม
Current TV นะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นช่องทางในการแพร่ภาพละ
ครับ อืม
แล้วก็ไป ประสานกับสถานีโทรทัศน์ที่ให้บริการทางด้านเคเบิลอีก5แห่งในอเมริกา
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ให้รายการของอัลจาซีรานี้ถึงบ้านคนอเมริกันซึ่งประมาณกันว่าจะถึงประมาณ40ล้านครัวเรือน
อืม
นะครับแต่ว่าก็ไม่มีคำตอบนะครับว่า40ล้านครัวเรือนเนี่ยจะดูจริงๆเท่าไหร่
ใช่
เพราะว่าเคยมีการสำรวจความเห็นของคนอเมริกันต่ออัลจาซีราเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนัก
อืม ครับ
นะครับคนส่วนใหญ่ก็ยังมองอัลจาซีราเป็นกระบอกเสียงของโลกอาหรับนะครับไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ว่างั้นเถอะนะครับ
อืม อืมครับแต่ดูเหมือนว่าจะต้องมีคดีไปฟ้องร้องกันไม่ใช่เหรอครับว่าพอขึ้นไปใน จอเนี่ย บอกว่ามี เนื่องจากเข้าไปใน Current TV ของอดีตประธานาธิบดีแอลกอร์แล้วเนี่ยแต่ว่าใน อีก 5 ช่องทางที่จะออกเนี่ยก็ยังถูกบล็อกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
AT&T Uverse เนี่ย ที่ไม่เอาช่องนี้เพราะว่า อาจจะเพราะว่าเห็นอัลจาซีรามาก็เลยไม่ยอมเอา รายการอัลจาซีราขึ้นก็ได้ก็ทำให้ สมาชิกของ Uverse หลายคนเนี่ยก็ร้องเรียนไป บอกว่าทำไมจึงตัดออกไปซึ่งก็ยิ่งทำให้คนดูอัลจาซีราในอเมริกาได้น้อยลงไป
ใช่ครับ
อืม
คือคราวนี้ก็มีคำถามว่ารายการข่าวแบบไหนล่ะที่อัลจาซีราคิดว่าคนอเมริกันจะดู
อืม
เพราะว่า คนอเมริกันอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโลกทัศน์มันค่อนข้างแคบนะพูดตรงๆนะครับเพราะจะมองทุกอย่างจากเลนส์ของความเป็นอเมริกันมากเลย
ใช่ อืม
อะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับอเมริกันเนี่ย คนอเมริกันก็จะไม่สนใจ เชื่อไหมครับว่าผมเคยไปอยู่ที่อเมริกาประมาณ10เดือนเนี่ย
อืม ครับ
10เดือนที่ผมติดตามข่าวทีวีอเมริกันเนี่ยจะมีข่าวเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย
อืม
น้อยมาก มีข่าวเกี่ยวกับเอเชียหรืออาเซียนเราเนี่ยประมาณ2ข่าว
ต่อ
ต่อ
ต่อปีเหรอ
ปีเนี่ยนะครับยกเว้นเรื่องใหญ่ๆนั่นเองที่จะเกิดขึ้นตูมตามนะครับ
แล้วถ้าเรื่องใหญ่ๆต้องเป็นเรื่องทางลบด้วยนะถ้าทางบวกก็จะไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่นะครับ
ทางลบด้วยใช่ครับ น้อยมากเพราะคนอเมริกันเขาจะมีความรู้สึกว่าทั้งโลกนี่คืออเมริกาละเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวอเมริกาเนี่ยจะเป็นข่าวถ้าเป็นเกี่ยวกับยิ่งถ้าเป็นโลกที่3อย่างประเทศไทยเนี่ยอย่าได้หวังว่าจะเป็นข่าวในอเมริกาเลย
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นความท้าทายของอัลจาซีราคือว่า ถ้าไปเข้าตลาดอเมริกาเนี่ยก็หมายความว่าก็ต้องทำข่าวเกี่ยวกับอเมริกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าในด้านตรงข้ามคือจุดแข็งที่สุดของอัลจาซีราคือการรายงานข่าวเกี่ยวกับโลกทั้งโลก
ใช่ครับแล้วก็โลกอาหรับเป็นโดยการเฉพาะก็มีนักข่าวเยอะเลยนะครับประจำประเทศต่างๆในตะวันออกกลางเนี่ยมากฉะนั้นจะสามารถรายงานสดๆได้พอสมควรแล้วถ้าสมมติว่าคนอเมริกันดูอัลจาซีราในอเมริกาได้แล้วก็สามารถจะดูเช่นการประท้วงสดในอียิปต์ในโลกตะวันออกกลางเนี่ย
ใช่ครับ ใช่โลกอาหรับเนี่ย ใช่ครับ ครับ
คนอเมริกันจำนวนหนึ่งนะผมเชื่อว่าจะดูเพราะว่า ทีวีอเมริกันจะไม่ถ่ายทอดสดเรื่องพวกนี้ละเอียดขนาดนั้น
ใช่ครับแต่ว่าคำถามใหญ่ก็อยู่ที่ว่าถ้าอัลจาซีราเนี่ยรายงานข่าวในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย
อืม
แล้วก็ให้โอกาสกลุ่มที่คนอเมริกันมองว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามสหรัฐเนี่ย
อืม
ให้สัมภาษณ์นะครับให้โอกาสชี้แจงเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยจะเป็นประเด็นแน่
ใช่ ใช่โดยเฉพาะถ้าหากมีผู้นำตะวันออกกลางมาโผล่ในจอบ่อยๆแล้วมาตอบโต้ กับสิ่งที่นักการเมืองสหรัฐหรือว่าคนอเมริกันได้ฟังบ่อยๆเนี่ย ก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนกับคล้ายๆจะถูกบุกเข้ามาไอ้บ้านฉันเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมีคนแปลกหน้าเข้ามาเสนอข่าวได้แต่ผมว่าเนี่ยได้เวลาแล้วที่คนอเมริกันควรจะได้ดู
ครับ
ทีวีที่ไม่ได้รายงานจากแง่มุมของคนอเมริกันเท่านั้น
ใช่ครับคือถ้าฟัง CEO ของอัลจาซีราในอเมริกาเนี่ยก็น่าสนใจนะว่าเขาคิดยังไงกับบทบาทของอัลจาซีราในอเมริกาเนี่ยเขามองว่าอัลจาซีราคือสถานีข่าว
อืม อืม
เพราะฉะนั้น น้ำหนักก็อยู่ที่การรายงานข่าวอย่างมีหลักการอย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้น
อืม
เราคงจะไม่ไปแข่งกับพวก ABC CBS CNN ทั้งหลายนะครับเพราะช่องเหล่านี้เนี่ย เขาตั้งข้อสังเกตน่าสนใจมากว่าน้ำหนักของข่าวของสถานีโทรทัศน์เหล่านี้เนี่ยมัน
ครับ
กระเดียดไปทางเรื่องของ การสัมภาษณ์ดาราหรือคนดัง
อืม
การจัดเวทีเขาใช้คำว่าตะโกนกัน ทะเลาะกันบนเวทีเขาบอกอัลจาซีราจะไม่ไปทางนั้นก็คือจะรายงานข่าวเหมือนที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไงก็จะรายงานข่าวแบบนั้น
อืม ครับ
ไม่ใช่ไปเอาความเห็นของนักวิชาการของนักวิเคราะห์แล้วมาเถียงกันต่อหน้าจอ
อืม ครับ
หรือไปไล่ตามคนดังๆทั้งหลายเนี่ย
ครับแต่ว่าที่คนอเมริกันดูถ้าดูอัลจาซีราเนี่ยก็จะ จะเห็นหน้าตาฝรั่งคล้ายๆกับตัวเองด้วยนะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีความรู้สึกแปลกๆคือถ้าเป็นพิธีกรเป็นหน้าตาเป็นอาหรับ
ใช่ครับ เออ
หรือแต่งตัวอีกแบบหนึ่งเนี่ยคนอเมริกันก็อาจจะรู้สึกต่อต้านได้แต่นี่คือหน้าตาเป็นอเมริกันอังกฤษยุโรปต่างๆฉะนั้นคุณต้องรู้สึกว่าคนเหล่านี้กำลังรายงานในสิ่งที่เขาเนี่ยเห็นจากแง่มุมของโลกอาหรับได้ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นศัตรูกับคนอเมริกันหรือไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยมองเห็นโลกอเมริกันเป็นอีกโลกหนึ่งเขาเองเนี่ยคือนักข่าวพิธีกรที่เรียนหนังสือพื้นภูมิจากทางด้านอเมริกายุโรปนี่แหละแต่กำลังรายงานจากอีกแง่มุมหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือ CEO อัลจาซีราในอเมริกานายอีฮับอัลชีฮาบีเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตน่าสนใจมาเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยสื่อมวลชนในอเมริกาเนี่ย
อืม
น้ำหนักจะไปอยู่ที่การไล่สัมภาษณ์การไปถามความเห็นของคน 10% ของสังคม
อืม
ก็คือนักการเมืองคนดังๆแล้วก็เอาความเห็นของ
อืม
10% ของสังคมเนี่ยมาถามคนที่เหลืออีก 90% ว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคน 10% แบบนี้ แต่ว่าอัลจาซีราไม่ทำอย่างนั้นว่าเราจะไปสอบถามความเห็นไปรายงานข่าวเกี่ยวกับคน
อืม
90% ของสังคม
ครับ
แล้วก็มาถามคน 10% ทั้งหลายเนี่ยว่าไอ้คน
อืม
90% เขาคิดอย่างนี้พวกคุณจะทำยังไงกับมัน
แต่ว่าจริงๆแล้วในอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีเคเบิลท้องถิ่น รัฐต่างๆที่ เป็นของเอเชียเป็นของเกาหลีก็มีนะครับช่องจีนช่องเกาหลี
ครับ
แม้กระทั่งช่องภาษาไทยก็มีแต่ว่าเนื่องจากคนอเมริกันไม่ดู
ใช่ครับ
ก็เลยไม่รู้สึกว่ามีอะไร มา เบียดเบียนหรือว่ามาก้าวก่ายแทรกแซงชีวิตประจำวันแต่เนื่องจากอัลจาซีราเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
และพิธีกรนักข่าวก็จะมีหน้าตาเป็นฝรั่งด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าคนอเมริกันก็จะดู
ครับ
มากขึ้น
ครับมันขึ้นอยู่กับว่าทางสถานีโทรทัศน์นี่ให้บริการเคเบิลเนี่ย
อืม
จะถ่ายทอดสัญญาณนี้หรือเปล่า ของไทยเนี่ยก็มีอยู่นะครับแต่ว่าทางจะไม่ผ่านทางเคเบิลใหญ่ๆไง
ใช่ ครับ
มันจะเป็นเคเบิลของตัวเองเล็กๆก็คือในกลุ่มคนไทยกลุ่มคนอินโดจีนลาวพม่าเนี่ยก็จะดูกัน
อืมอืม อืม
แต่ว่าของอัลจาซีราเนี่ยถ้าดูนะครับว่าผมก็คิดว่าคงจะเข้าถึงคนอเมริกันเยอะมากพอสมควรเพราะว่า
อืม
สถานีโทรทัศน์ที่ให้บริการทางด้านเคเบิลหลายแห่ง
ครับ
ก็พร้อมจะให้บริการตรงนี้อยู่เพราะเขาเชื่อว่ามีตลาดอยู่นะครับ
ครับแต่จริงๆที่อเมริกาไม่เหมือนกับของไทยใช่ไหมครับที่ว่ามีทีวีดาวเทียมแล้วไปเปิดกี่ช่องก็ได้อัลจาซีราคุณก็รับได้โดยที่คุณไม่ต้องรอในเคเบิลท้องถิ่นนี่
ใช่ครับแต่คนอเมริกันส่วนใหญ่เขาจะดูผ่านเคเบิล
ใช่เขาจะไม่มีดาวเทียมเหมือนบ้านเราที่ติดตั้งดาวเทียมแล้วก็สอยมาจากกลาง
ใช่ครับ
อากาศดาวเทียมกี่ดวงก็ดูได้หมดนะครับฉะนั้นน่าสนใจว่าคนอเมริกันเนี่ยเมื่อดูอัลจาซีราเนี่ยจะเปลี่ยนวิธีคิดไหมจะเห็นแง่มุมที่แปลกๆที่ปกติจะไม่ได้ดูจากทีวีอเมริกันของตัวเองหรือเปล่า มีเรื่องเกี่ยวกับจีนเหมือนกันที่เราพูดกันถึงเรื่องการขึ้นศาลของปัวซีไหลอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำฉงชิ่งที่กำลังร้อนแรงอยู่เนี่ย ก็มีประเด็นที่น่าสนใจว่าที่อเมริกาเนี่ยกำลังจะมีการสอบสวนโดยกลตเขาอะ
ครับ
ที่จะเช็ค บริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกันบางบริษัทว่ามีการว่าจ้างลูกหลานของ คนตำแหน่งสูงๆในจีนที่มาทำงานหรือเรียนหนังสือจบแล้วก็จ้างเนี่ย มันจะเข้าข่าย ฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่า
ใช้เล่นเส้นเพื่อที่จะเข้าไปเมืองจีนทางอ้อมทางลัดหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะในประเทศจีนเนี่ยมันมีคำศัพท์คำหนึ่งคือภาษาอังกฤษเรียกว่า Prince Links นะครับ
อืมอืม
ภาษาไทยคงแปลว่าเป็นลูกท่านหลานเธอ
ใช่ใช่
<laughs> ก็คือเป็นลูกเป็นหลานของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
ซึ่งคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เด็กๆนะพวกนี้ก็ตอนนี้อายุถ้าโอเครุ่นใหม่ก็อาจจะ20 กว่าเรียนหนังสืออยู่แต่ว่า
ครับ
อย่างโปชี่ไหลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกท่านหลานเธอเหมือนกัน
เพราะว่าคุณพ่อก็อยู่ในแวดวงการเมืองแม้กระทั่งสีจิ้นผิงปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อก็เป็นใหญ่มาก่อนนะ
ใช่ครับ
อยู่ในแวดวงระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทีเดียวแหละฉะนั้นรุ่นเนี้ยคือรุ่นที่หนึ่งและถ้าเป็นลูกของโปซีไหลหรือว่าลูกของสีจิ้นผิงก็คือรุ่นที่สาม
ใช่ครับ
แล้วรุ่นนี้ก็ไปเรียนเมืองนอกไงไปเรียนอเมริกาไปเรียนมหาวิทยาลัยดังๆพอจบแล้ว
อืม
ก็หางานทำที่สหรัฐ
ใช่ครับแล้วก็มีบริษัทในตะวันตกโดยเฉพาะในอเมริกาหลายแห่งครับที่จะเอาคนเหล่านี้แหละ
อืม
ที่คนที่มีเส้นสายลูกท่านหลานเธอทั้งหลายเนี่ยมาทำงานด้วยเป็นที่ปรึกษาเป็นมีตำแหน่งบริหารเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้คนเหล่านี้เนี่ยใช้เส้นสายที่มีอยู่เนี่ยอำนวยความสะดวก
อืม
ในการทำธุรกิจ
ครับ
เนี่ยอย่างล่าสุด JP Morgan Chase and Co นะครับซึ่งก็เป็นธนาคารที่ทำทางด้านวาณิชธนกิจนะครับก็คือเป็นธนาคารที่ระดมทุนในการลงทุน
อืม
ทั่วโลกละ
ครับ
ตอนนี้ก็มองจีนเป็นตลาดใหญ่นะครับก็ถูกกล่าวหาว่าเนี่ยโอ้โหไปจ้างพวกลูกท่านหลานเธอเนี่ยมาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้บริหารนี่เยอะเลย
อืม ใช่
ก็หวังว่าเนี่ยจะใช้คนเหล่านี้เนี่ยเป็นช่องทางในการที่จะเข้าไป อย่างเช่นถ้ามีรัฐวิสาหกิจ ของจีนเนี่ยจะเข้าตลาดถ้ามีเส้นสายก็เสร็จ
อืม อืม
JP Morgan เลยนะครับ
ได้งานได้งานใช่ไหมครับ
ในงานแน่นอนนะครับ
เอ๊ะแต่ว่ามันก็คือประเด็นมันคือว่าจะเข้าข่ายไหมอ่ะคือกฎหมายต่อต้านคอร์รัปชันในต่างประเทศของสหรัฐเนี่ย มันก็เขียนเอาไว้กว้างๆว่าบริษัทสหรัฐเนี่ยจะต้องไม่ทำอะไรก็ตามแต่ที่ตีความได้ว่าเป็นการ ทำผิดกฎหมายคอร์รัปชันหมายความว่าให้สินบนก็ดีหรือว่าให้สิทธิพิเศษก็ดี
ครับ
ฉะนั้นการที่มีข่าวในนิวยอร์กไทมส์ว่า กลตของสหรัฐกำลังสอบสวน JP Morgan Chase and Co ว่าได้จ้างลูกหลานของ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเนี่ยเป็นกะและได้ธุรกิจในจีนด้วยเนี่ยอย่างนี้ถือว่า เป็นการใช้อิทธิพลในทางที่ผิดหรือไม่
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังตีความไม่ออกนะ
ใช่ครับคือนิวยอร์กไทมส์รายงานมาอย่างนี้ว่าในกรณีของ JP Morgan เนี่ย ก็มีกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าไปว่าจ้าง นายถังเชี่ยวหนิงนะครับนายถังเชี่ยวหนิงเนี่ยก็เป็นลูกของนาย
ครับ
ถังชวงหนิง
ครับ
ซึ่งก็เป็น คนที่มีบทบาทในการเป็นผู้กำกับ ดูแลระบบธนาคารในจีนก็เป็น
อืม
คนใหญ่คนโตคนหนึ่งละนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้นายถังเซี่ยวหนิงที่ทาง JP Morgan ว่าจ้างมาเนี่ย
อืม
ก็มีตำแหน่งเป็นประธานของบริษัทที่มีชื่อว่า China Everbright Group
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านการเงินที่รัฐบาลกำกับอยู่
อืม
แล้วก็หลังจากที่นายถังเนี่ยมาร่วมงานกับ JP Morgan เนี่ย JP Morgan ก็โอ้โหได้งานเยอะเลยนะครับจากบริษัทแห่งนี้
อืม
ซึ่งรวมถึงการที่ให้คำแนะนำ บริษัทแห่งนี้ในการเข้าตลาด เพราะฉะนั้น JP Morgan ก็ได้ผลประโยชน์เยอะมากจากการที่ได้นายถังเนี่ยมาเป็นผู้บริหาร
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ก็ชี้เห็นว่า
มันจะโยงไปได้ไหมล่ะว่าเป็นการใช้อิทธิพล หรือว่าใช้ลูกหลานของ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเพื่อ ไปได้สัญญาหรือว่าเอาชนะคนอื่นอย่างไม่ยุติธรรม
ใช่ครับ คือยังไม่มีข้อกล่าวหาว่าทำอะไรผิดนะครับนี่ถือว่าเป็นการสอบสวนเบื้องต้น
อืม อืม
เป้าหมายก็คือการที่จะหาข้อมูลแล้วก็สอบสวนเพื่อโยงไปถึงพฤติกรรมทั้งหลายว่าจริงๆแล้วมันมีการใช้อิทธิพลในทางที่ผิดหรือเปล่า เพราะว่านี่เป็น
อืม
มันมีกฎหมายอยู่นะครับที่ห้ามการกระทำลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับคู่แข่งไง
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่ามันพิสูจน์ได้ไหมล่ะสมมติว่าผมบอกผมไม่จ้างคนอื่นก็จ้างอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ นี่ก็เป็นข้ออ้างของคนที่อยู่ในวงการนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นจีนหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องไปเอาคนที่มีเส้นสายคนที่รู้ช่องทางมา
อืม อืม อืม
เป็นผู้บริหารไม่ใช่เหรอไม่งั้นคุณจะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ยังไง
อืม อืม
เพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้ว <laughs> นะครับ
ผมคิดว่าเขาก็อ้างได้ด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยก็ลูกหลานพวกเนี้ยเขาเก่งอ่ะ เขาเรียนหนังสือแล้วเขามีความรู้ความสามารถเป็นพิเศษแล้วเขามีความรู้พิเศษเกี่ยวกับเมืองจีนจะไม่ให้เราจ้างเขาได้ยังไงอ่ะ
ครับ
จะห้ามเราจ้าง ลูกของโดยดูก่อนนามสกุลเหรอเวลาเราจ้างใครต่อใครต้องตรวจก่อนเลยว่านามสกุลเป็นใครคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นอย่างนี้เนี่ยจ้างคุณไม่ได้เพราะคุณพ่อแม่คุณมีนามสกุลนี้เหรอก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายของสหรัฐว่ามีการ
ใช่ ใช่
เขาเรียก discrimination อ่ะคือมีการ
ใช่ครับ
เลือกปฏิบัติ
ใช่ครับ คือการเอาลูกท่านหลานเธอเนี่ยมาทำงานด้วยเนี่ยมันเริ่มทำอย่างจริงจังในประเทศจีนเนี่ยสักประมาณเกือบ20 ปีมาแล้ว
ครับ
นะครับในช่วงนั้นเนี่ยพวกบริษัทห้างร้างทั้งหลายจาก Wall Street ของอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็เข้าไปในจีนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะไปดูลู่ทางว่าเอ๊ะเพราะตอนนั้นจีนอย่าลืมว่ามีการปฏิรูปทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ไอ้พวกรัฐวิสาหกิจหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะครับที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยก็พยายามที่จะแปลง
อืม
สภาพใช่ไหมครับหลายแห่งก็จะเข้าตลาดหุ้นเนี่ย
อืม ครับ
ช่วงนั้นก็มีคำศัพท์ที่คนในวงการ Wall Street เนี่ยเรียกว่าเป็น elephant hunting ก็คือไปล่าช้าง
ล่าช้าง
ก็คือล่าบริษัทที่เนี่ยกำลังจะเข้าตลาดหุ้นกำลังจะ
อืม
แปลสภาพนะครับ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้บริษัทจากประเทศตะวันตกทั้งหลายก็ต้องมองหา คนที่มีเส้นสายไง เพราะถ้าคุณจะอยู่ดีก็เข้าไปหาบริษัทนี้เพื่อจะไปให้คำแนะนำหรือว่าจะใช้ให้บริการในการที่จะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยก็คงไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหานี่แหละ
อืม อืม
อดีตเป็นลูกของผู้นำพรรคแต่ละจังหวัดแต่ละมณฑลนะครับหรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเพื่อเป็นการใบเบิกทางละ
แล้วคนจีนหรือว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนก็ชอบด้วยสิเพราะว่าหนึ่งลูกตัวเองจะได้งานการที่ดี
ใช่ครับ
ได้ผลตอบแทนที่ดีมีตำแหน่งแห่งหนใน ธนาคารหรือบริษัทยักษ์ของอเมริกาโดยไม่ยากเย็นนัก ขณะเดียวกันเผลอๆเนี่ยมันก็จะมีว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มีลูกตัวเองเป็นลูกจ้างของ บริษัทวณธนกิจอเมริกันที่มาได้งาน จัดแจงให้บริษัทจีนเข้าตลาดได้เนี่ยเผลอๆจะมีผลตอบแทนด้านทางอ้อมด้วย
ใช่ครับ
เช่นได้หุ้นหรือว่ามีสิทธิพิเศษในบริษัทนั้นๆซึ่งมันก็แน่นอนอ่ะกลต.หรือว่าฝ่ายราชการ ของสหรัฐก็ต้องสอบสวนอ่ะว่าเอ๊ะนี่มันยังไงอ่ะนี่มันมี ประเด็นที่จะต้องมองได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์หรือ conflict of interest หรือว่าทับซ้อนผลประโยชน์ที่ทับซ้อนอยู่ระหว่างพนักงาน กับคนที่มีเส้นสายในเมืองจีนที่อาจจะมีสิทธิ์ในการให้สัญญาหรือไม่ให้สัญญากับบริษัทต่างประเทศก็ได้
ใช่ครับ ครับนี่แหละก็เป็นประเด็นหลักที่นำไปสู่การสอบสวนเรื่องนี้แหละนะครับเอาละครับเวลาสำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ